ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร หัวใจศิลา ตอนจบ เรื่องราวความแค้นของศิลา ลูกที่เกิดจากเมียน้อย และความไม่ตั้งใจของพ่อ แม่ของเขาพามาพบพ่อ แต่ถูกไล่ออกจากบ้าน แต่แม่ของเขาเกิดเสียชีวิตลง ทำให้พ่อจำใจรับเขาเข้าไปอยู่ในบ้าน แต่ศิลาถูกสีดา ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงถูกทำร้ายปางตาย มีคนพบศพของเด็กชายคนหนึ่ง และทุกคนคิดว่าศิลาตายไปแล้ว เวลาต่อมา ศิลาไปอยู่กับพิมสุดา น้องสาวของแม่ที่เป็นแม่เล้าไฮโซในวงการมืด จนร่ำรวย และเป็นผู้มีอิทธิพลในธุรกิจมืด ศิลาเด็กชายตัวเล็กๆที่ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายปางตาย จนทุกคนคิดว่าเขาตายไปแล้ว ยกเว้นมินตรา ที่คิดเสมอว่า พี่ต่อของเธอยังมีชีวิตอยู่ ศิลามีฐานะร่ำรวยขึ้น แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ศิลายังคงฝันร้าย และไม่เคยลืมความเจ็บปวด ศิลามีฐานะร่ำรวยขึ้น และตั้งใจไว้ว่าจะกลับไปแก้แค้นทุกคนที่เคยทำกับเขา ในขณะที่มินตรา เติบโตขึ้นมาแล้วต้องรับภาระทุกอย่างภายในบ้าน รวมทั้งหาเงิน ส่งพี่สาวที่ไปเรียนต่อที่อังกฤษ มินตราดีใจมากที่ได้พบกับพี่ต่อของเธอ แต่ศิลาแกล้งทำเป็นจำมินตราไม่ได้ เพราะเขาตั้งใจว่าจะกลับมาเพื่อแก้แค้น และเป้าหมายของเขาก็คือมิ่งขวัญ พี่สาวของมินตรา มิ่งขวัญเป็นผู้หญิงเย่อหยิ่ง เพราะมั่นใจว่าตัวเองสวย เก่ง เกิดในตระกูลผู้ดี สีดารู้ว่ามิ่งขวัญทะเยอทะยานเหมือนตัวเอง เลยอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ เพราะรู้ว่าลูกชายตัวเองไม่เอาถ่าน ศิลาต้องเอาชนะใจขวัญให้ได้เพื่อแก้แค้นทั้งมิ่งขวัญ สีดา และสาวิตไปพร้อมๆกัน เขาให้ลูกน้องขับรถหรูไปรับมิ่งขวัญ เพื่อทำให้เธอสนใจ และอยากรู้จักว่าศิลาคือใคร มิ่งขวัญเริ่มหลงรักศิลา สาวิตติดการพนันจนเอาบ้านมาจำนองกับศิลา แผนการแก้แค้นของศิลาใกล้จะสำเร็จ แต่เขาต้องเจอกับสิ่งยากที่สุดในเกมนี้คือ หัวใจของเขาที่มีแต่มีนตรา มาเพื่อการแก้แค้น ศิลาจะไม่ยอมรับว่าเขาคือต่อ ศึกที่มีหัวใจเป็นเดิมพันของพี่กับน้อง มินตราพยายามห้ามมิ่งขวัญ ไม่ให้คบหากับศิลา มิ่งขวัญโกรธตบตีมินตราจนหัวแตก ศิลาสงสารมินตรามาก มินตราพูดศิลาว่าเธอจะเลิกยุ่งกับเขา เลิกยัดเยียดความเป็นพี่ต่อให้เขา ศิลาเสียใจ แต่แผนของเขาใกล้สำเร็จแล้ว เขาจะใจอ่อนไม่ได้ ในขณะที่สีดากับลาวัน ตามสืบจนรู้ว่าเมียน้อยของพีระ คือพิมสุดา สองพี่น้องตามไปเอาเรื่องพิมสุดา ศิลาทนคิดถึงมินตราไม่ไหวเลยไปดักรอที่รถ แต่มินตราไม่ยอมคุยกับศิลา แถมยังทำให้เกิดการเข้าใจผิด จนศิลาเกือบถูกตำรวจจับ ศิลาวางแผนจ้างบริษัทของมินตรา ไปตกแต่งโรงแรมของตัวเอง พอมินตราไปถึงรู้ว่าเป็นโรงแรมของศิลาก็ปฏิเสธ เพราะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับศิลา มินตราเดินออกมาจากโรงแรม ศิลาตามมาที่ชายหาด และขู่มินตราว่า ถ้าเธอไม่ยอมตกแต่งโรงแรม บริษัทของเธอจะเดือดร้อน แต่มินตราไม่ยอมกลับไป และต่อว่าศิลา มินตราเดินหนี ศิลาเลยจับมินตราอุ้มพาดบ่า แล้วเดินไปรอบๆชายหาด มินตราพยายามดิ้นหนีแต่ไม่สำเร็จ มิ่งขวัญบอกศิลาว่า เขาจะเสียใจเขาถ้าเลือกมินตรา แทนที่จะเลือกผู้ดีอย่างเธอ เพราะแม่มินตราเป็นผู้หญิงทำงานกลางคืน มิ่งขวัญพูดจาเหมือนดูถูกอาชีพของศิลา แล้วพูดให้ตัวเองสูงส่ง ยังมีผู้ชายดีๆเข้ามาให้เลือกอีกเยอะ ศิลาจะเดินออกไป แต่มิ่งขวัญดึงเขาไว้ พร้อมกับบอกว่า เขายังออกไปไหนไม่ได้ ถ้าเธอไม่อนุญาต มิ่งขวัญดึงศิลาให้นอนบนเตียง แล้วเริ่มเป็นฝ่ายรุกก่อนด้วยความมั่นใจ มิ่งขวัญเริ่มแกะกระดุมเสื้อของศิลา ศิลาลุกขึ้นเหมือนจะเดินหนี เขาบอกมิ่งขวัญว่าเธอสามารถเปลี่ยนตอนนี้ก็ยังทัน แต่มิ่งขวัญไม่ยอมหยุด ศิลาแกล้งทำเป็นปิดไฟ มิ่งขวัญมีอะไรกับศิลา หลังจากมีอะไรกันเสร็จแล้ว มิ่งขวัญบอกว่า ตัวเองอยากไปพบครอบครัวของเขาที่ภูเก็ต ศิลาเฉลยทุกอย่างว่าเขาคือต่อ หรือหมาขี้เรื้อนที่เธอเคยดูถูก มิ่งขวัญทำท่าเหมือนไม่เชื่อ ศิลาเลยเปิดแผลที่หน้าอกให้ดู และบอกว่าที่เขาปิดไฟไม่ใช่เรื่องรสนิยมอย่างที่เธอเข้าใจ มิ่งขวัญช็อก แล้วเริ่มตะโกนด่าทอศิลาอย่างคลุ้มคลั่ง ศิลาเดินออกไปอย่างสะใจ หลังจากจัดการกับมิ่งขวัญ ศิลาเตรียมปิดบัญชีแค้นสาวิต ศิลาปีนเข้าห้องนอนของมินตรากลางดึก เพราะคิดถึง และเป็นห่วงความรู้สึกของมินตรา มินตราถามศิลาว่า ตัวเองทำเองผิด ทำไมเขาทำแบบนั้นกับพี่สาว แล้วมาทำแบบเดียวกับเธอ ศิลาเรียกตัวเองว่าพี่ และบอกว่าเขาไม่เคยคิดทำร้ายเธอ มินตราพูดว่าตัวเองเกลียดคนสกปรกแบบเขา และไล่ศิลาออกไปอย่างไม่ไยดี ศิลาเจ็บปวด และบอกว่าสิ่งที่เขาทำกับมินตรา และมิ่งขวัญไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน สาวิตพาเล่นพนันกับศิลา หวังจะเคลียร์หนี้หกสิบล้าน สองเกมแรกศิลายอมให้สาวิตโกง ตอนหลังศิลาจับได้ว่า สาวิตพกรีโมทควบคุมลูกเต๋า สาวิตแก้ตัวว่าเป็นรีโมทรถ ศิลาให้ลูกน้องยึดรีโมทไว้ก่อน เกมที่สี่ทั้งคู่เริ่มเสมอกัน เกมสุดท้ายศิลาเป็นคนชนะหนี้ของสาวิตเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน ศิลาบอกว่าสิ่งแรกที่เขาต้องการคือบ้าน สาวิตอ้างว่าโฉนดบ้านไม่ได้เป็นชื่อของตน แต่ศิลาไม่สน และบอกให้สาวิตไปเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเอง ศิลาบอกว่าของอีกอย่าง ศิลายังไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้อะไร และขอคิดดูก่อน ศิลาสั่งลูกน้องคอยตามประกบสาวิต สาวิตแค้นใจมาก และส่งลูกน้องไปทำร้ายลักษมีที่คอนโด สาวิตส่งลูกน้องไปทำร้ายลักษมีเพื่อแก้แค้นศิลาสั่งคนตามล่าคนที่ทำร้ายลักษมีแล้วมาที่บ้านสาวิตศิลาบอกสาวิตให้เซ็นโฉนดโอนบ้านสาวิตไม่ยอมและจะโทรแจ้งตำรวจศิลาเอาตัวคนร้ายที่สาวิตจ้างไปทำร้ายลักษมีมาให้สาวิตดูในที่สุดสาวิตก็เซ็นเอกสารโอนบ้านศิลาให้ลูกน้องลากตัวสาวิตไปขอโทษลักษมีในขณะที่กำลังเยื้อยุดกันอยู่หน้าบ้านมินตราออกมาเห็นพอดีสาวิตพูดเยาะเย้ยเรื่องอ้อยศิลากับสาวิตชกต่อยกันมินตราเข้ามาห้ามและหกล้มจนมือเป็นแผลศิลาพามินตราไปดูลักษมีที่โรงพยาบาลให้เห็นกับตา เพราะต้องการให้เธอเลิกยุ่งกับสาวิตและสีดาเวลาเดียวกัน พิมสุดามาหาศิลาที่โรงพยาบาลพอดีมินตราได้ยินศิลาคุยกับพิมดาวเกี่ยวกับเรื่องของอ้อยมินตราถามพี่สุดาอีกครั้งเพื่อความแน่ใจมินตรารู้ความจริงว่าตัวเองเข้าใจผิดมาโดยตลอดศิลาช่วยทำแผลให้มินตราแล้วทำเหมือนจะปล่อยให้มินตรากลับเองมินตราแกล้งทำเป็นโกรธแล้วบอกให้เขาไปส่งที่บ้านศิลาขอโทษที่ทำให้มินตราเจ็บตัวมินตราเตือนศิลาด้วยความเป็นห่วงและไม่อยากให้เขาไปยุ่งกับสีดาแต่ศิลาเหมือนจะไม่ฟังคำเตือนของเธอมินตราเลยขอร้องศิลาและเรียกเขาว่าพี่ต่อศิลาดีใจแต่ไม่แสดงออกเพราะเหลืออีกแค่นิดเดียว การแก้แค้นของเขาก็จะสำเร็จมิ่งขวัญแอบดูทั้งคู่อยู่เงียบๆสีดาและลาวันส่งลูกน้องไปจับตัวพิมพ์ดาวมาให้ศิลาแค้นใจมากถามว่าใครทำร้ายน้าแมมสาวิตอยากได้บ้านและเครื่องเพชรคืนเลยท้าศิลาเล่นอีกเกมศิลาบอกว่าคราวนี้ตัวเองต้องการมากกว่าบ้านศิลาชนะเกมและกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทของสีดาสีดาแปลกใจที่ผู้ถือหุ้นมาประชุม ทั้งๆที่ยังไม่ครบวาระการประชุมศิลาเดินเข้ามาให้ห้องประชุมสีดาเดินปรีไปถามทันทีว่ามาทำอะไรในบริษัทของเธอสีดาจะทำยังไงเมื่อรู้ว่าศิลากลายเป็นเจ้าของบริษัทมิ่งขวัญเห็นศิลาและมินตราผูกพันกันมากมิ่งขวัญวางแผนทำลายมินตราที่เปรียบเสมือนหัวของใจศิลามินตราหลงดีใจคิดว่าพี่สาวตัวเองทำใจได้พิมพ์ดาวรู้ความร้ายกาจของสีดา ที่ฆ่าพี่สาวของเธออย่างเลือดเย็นพิมพ์ดาวเป็นห่วงศิลาและขอร้องมินตราให้ช่วยห้ามศิลาให้หยุดแก้แค้นแต่ศิลาเดินหน้าแก้แค้นแม้ว่ามินตราจะขอร้องทั้งน้ำตาสีดาโกรธแค้นมาก ที่ตัวเองต้องเสียทั้งบ้านและบริษัทจู่ๆมีคนลอบวางระเบิดตึกที่ศิลาอยู่มินตราเป็นห่วงศิลาว่าจะได้รับอันตรายพยายามจะเข้าไปข้างนี้ให้ได้ พิมพ์ดาวบอกมินตราให้ช่วยไปดูแลเพนท์เฮาส์และพูดเหมือนฝากฝังศิลาไว้กับมินตราหลังจากนั้นพิมพ์ดาวก็โทรไปเปิดศึกกับสีดา พิมพ์ดาวบอกว่าไหนๆศิลาก็ตายไปแล้ว ตนต้องการคืนบ้าน และหุ้นให้สีดา เพื่อแลกกับความสงบสุข สีดาไม่เชื่อว่าเรื่องจะง่ายดายถึงเพียงนั้น แต่ก็ไม่กลัวที่ไปพบกับพิมพ์ดาว มินตราไปที่เพนท์เฮาส์ตามที่พิมพ์ดาวบอก แล้วพบกับศิลาที่กำลังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่นั่น สีดาไปพบพิมพ์ดาวตามนัด ทั้งคู่เข้าไปเคลียร์กันในห้องแบบสองต่อสอง สีดาแอบพกปืนเข้าไปด้วย สีดากับพิมพ์ดาวแอบพกปืนไปด้วย สีดากับพิมพ์ดาวไล่ยิงกันอยู่ในคลับ สีดาไปซ่อนตัว พิมพ์ดาวตามหา และเกิดการแย่งปืนกัน สีดายิงพิมพ์ดาวบาดเจ็บสาหัส แล้วสั่งให้ลูกน้องเผาเดเวอร์คลับเพื่อทำลายหลักฐาน ศิลารู้ว่าไฟไหม้ก็จะไปช่วยน้าแหม่ม ทั้งๆที่ตัวเองกำลังบาดเจ็บ มินตรากับปลักช่วยกันดึงตัวศิลาเอาไว้ ปลักบอกข่าวร้ายว่าน้าแหม่มเสียแล้ว ศิลาช็อก และวิ่งออกไปหาน้าแหม่ แต่ถูกรถเฉี่ยวชน มินตราพาศิลากลับมาที่เพนท์เฮาส์ ศิลาร้องด้วยหัวใจที่แตกสลายหัวใจสลาย ศิลาโทษตัวเองว่าเป็นคนทำให้น้าแหม่มตาย มินตราคอยปลอบใจศิลาที่กำลังหัวใจสลาย ศิลาเสียใจมาก และขอให้มินตราอยู่กับเขาก่อน ท่านพีระไม่เชื่อ ว่าคลับถูกไฟไหม้จนพิมพ์ดาวออกมาไม่ได้ ตำรวจชันสูตรศพเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง มินตราคอยอยู่ดูแลศิลาจนมีเรื่องกับมิ่งขวัญ แต่มินตราไม่ยอมมิ่งขวัญเหมือนเมื่อก่อน การตายของน้าแหม่มทำให้ไฟแค้นของศิลาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง หลังจากอาการดีขึ้นก็จะกลับไปแก้แค้น มินตราพยายามห้าม เพราะไม่อยากเสียเขาไปอีก การตายของพิมสุดาทำให้ศิลาเจ็บปวดมาก ศิลาสามารถกู้คลิปเสียงการโต้ตอบกันระหว่างพิมสุดา และสีดาในวันเกิดเหตุ ศิลาจะทำอย่างไรกับหลักฐานที่มีอยู่ เมื่อมาถึงจุดสูญเสียมากที่สุดในชีวิต มินตราวางแผนชวนช่วยศิลา ด้วยการหลอกถามความจริงจากสาวิต สาวิตแปลกใจที่จู่ๆมินตราโทรมาชวนไปกินข้าว สาวิตรู้ทันเลยบอกว่า ตัวเองอยากเปลี่ยนร้าน และบอกให้มินตราแต่งตัวสวยๆ มินตราให้แววช่วยหาชุดให้ สาวิตตกตะลึงในความสวยเซ็กซี่ของมินตรา แวว และแหวนนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง เพื่อคอยช่วยมินตรา ศิลารู้แค่ว่ามินตรามีนัด และจะกลับบ้านดึก พ่อสาวิตสั่งให้คนสะกดรอยตามลูกชาย ลูกน้องแอบถ่ายรูปส่งมาให้ ศิลาเลยเห็นรูปมินตรากำลังกำลังนั่งจิบไวน์อยู่กับสาวิต ศิลาตามมาที่ร้านทันที มิ่งขวัญไปบอกสีดาในคุกว่าศิลาคือต่อ พอรู้ว่าศิลาคือใคร ไฟแค้นของสีดาลุกโชนขึ้นมาทันที สีดาให้น้องสาวช่วยวิ่งเต้นประกันตัวออกมา ตอนแรกสีดากะว่าจะหนีไปต่างประเทศ พอรู้ว่าหนีไปง่ายๆไม่ได้ สีดาตัดสินใจอยู่จัดการกับศิลาก่อน มินตราวางแผนช่วยศิลา มิ่งขวัญลงทุนผลักพ่อตกบันไดเพื่อหลอกมินตรามาให้สีดา แต่แล้วมิ่งขวัญต้องถูกหักหลัง เพราะสีดาจะฆ่ามิ่งขวัญเพื่อปิดปาก ศิลายอมสละตัวเป็นเหยื่อล่อล่อสีดาให้ตำรวจ สีดาตกใจที่ศิลาใช้โทรศัพท์ของสาวิตโทรมาหา ศิลานัดสีดามาเคลียร์ให้จบที่เขาคนเดียว ศิลาบุกเข้าไปช่วยมินตรา และเผชิญหน้ากับสีดา ต่างคนต่างมีปืน ต่างคนต่างเล็งปืนไปที่อีกฝ่าย สีดาจะยิงศิลาแต่พลาดไปยิงสาวิตจนตาย นอกจากสีดาไม่สำนึกผิด และยังโทษศิลาว่าเป็นคนทำให้สาวิตตาย สีดาหนีหัวซุกหัวซุน ศิลากลับมาแก้แค้นได้สำเร็จดั่งใจที่เขาต้องการ และได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขารัก จบบริบูรณ์ ขอบคุณค่ะ